รับโชคเหนาะๆแม่แก้วกำเงินฟ่อนใหญ่ถูกหวยเลขท้ายสามตัวสิบห้าใบ ต้องบอกว่ารับโชคเหนาะๆเลยครับแม่แก้วเป็นคุณแม่สายบุญที่มาพร้อมกับการเสี่ยงโชคครับจนได้รับโชคไปเลยเหนาะๆสำหรับแม่แก้ว สุดารัตน์ คูกิมิยะ คุณแม่พระเอกซุปตาดังครับอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ก็ได้โพสต์รูปภาพขณะไปขึ้นเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกับเลขท้ายสามตัวห้าเจ็ดแปด งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามจำนวนสิบห้าใบ รับโชคไปเลยครับ หกหมื่น บาท โดยเรื่องราวดังกล่าวนะครับถูกเล่าโดยแม่แก้วขณะเลือกซื้อลอตเตอรี่ว่า ห้าห้าห้า ไม่ได้ตั้งใจเพียงเดินผ่านแวะดูเห็นเลขเจ็ดแปดก็เลยถามเจ้าของแผงมีห้าเจ็ดแปดไหมคะ มีชุดใหญ่จะเก็บไว้เองแต่รู้สึกอยากให้พี่คิดว่าพี่มีโชค คำพูดของน้องคนให้โชคห้าห้าห้า น้องเอ้ยขอบคุณหลายเด้อแฮชแท็กตลาดวงศกรแฮชแท็กขอบคุณโชคอำนวยเจ้าค่ะสาธุ จนกระทั่งมีชาวเน็ตนะครับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีถึงการเป็นคุณแม่สายบุญเข้าวัดสร้างพระช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอจนมีโชคมีลาภอย่างไม่ได้ตั้งใจเรียกว่างวดนี้ครับแม่แก้วคุณแม่ของซุปตาคนดังอย่างณเดชน์นะครับรับโชคไปเหนาะๆ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ